ป้ายยาครีมกันแดดที่เลิศที่ปังนะตอนนี้ณเวลานี้จะเป็นแบรนด์ไหนไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่ตัวนี้ค่ะทุกคน ก็คือเราจะบอกว่าเราชอบตรงที่มันเป็นครีมกันแดดผิว glow ครีมกันแดดผิว glow ทุกคนก็คือชอบมากตัวนี้นะคะ จะเป็น SPF 50 PA 4บวกเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนี่มันจะเป็นอย่างนี้ ให้ดูนะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆคือจะบอกว่าดิฉันชอบมากนางเป็นครีมกันแดดที่ทาแล้วนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเขาเกลี่ยง่าย แล้วก็พอทาไปแล้วนะคะ ก็คือมีความฉ่ำวาว มีความผิว glow นะคะ ผิว glow ดูแบบว่าดูใสขึ้นอ่ะ ก็คือ ไม่หนักหน้านะคะ ตัวนี้ไม่หนักหน้า ก็คือผิวก็คือจะเล่นแสงไปอีก ครีมกันแดดพร้อมออกแดดออกแดดแล้วผิวเล่นแสงค่ะ เราแนะนำตัวนี้เลยทุกคนสนใจนะคะ ขนาด 30 กรัมนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้นะ กดสั่งใต้คลิปนี้ได้เลยทุกคนกดสั่งได้เลยนะคะ